สวัสดีค่ะ เราจะมาทำคลิปสั้นในเรื่องการเงินโดยตรงนะคะ พี่เนี่ยได้ไปมีโหลด โหลดความรู้นะ ของแม่ครูรู้ค่ะ ในการโปรแกรมจิตเงินล้านนะคะ แล้วเพื่อนๆลองมาโปรแกรมจิตไปด้วยกันค่ะ เราเนี่ยก็เรียนรู้คอร์สฟรีชื่อว่าคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ เป็นความรู้ที่สามารถจะทำให้เราวันหนึ่งแล้วลงมือทำสร้างตัวตนทำให้เรามีรายได้หลักล้านค่ะ ก่อนที่เราจะไปมีรายได้หลักล้านเนี่ยค่ะ เราต้องเรียนรู้แล้วก็สร้างตัวตนก่อนค่ะเพื่อนๆ แล้วเราจะได้มีรายได้หลักล้าน เช่นวันนี้เพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะมีเงินอยู่เท่าไหร่ก็แล้วแต่เดี๋ยวพี่เอากระเป๋าตังค์นะ สมมติว่าวันนี้เพื่อนๆ ไม่ว่าจะมีเงินเท่าไหร่ให้เรารู้สึกถึงเงินล้านนะคะ ขอบคุณ เงินล้านมันก็แค่เจ็ดปึกครูลุงบอกว่าอย่างนี้เนาะ แล้วให้เราอะมโนไปว่า การที่เราจะทำธุรกิจในครั้งเนี้ย หนึ่ง เรา คู่ควรกับเงินล้านค่ะ ขอบคุณเงินล้านที่รักฉัน ฉันรักเงินล้าน ฉันมีความรู้มากพอที่จะจะได้จำนวนเงินมหาศาล ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน พี่เคยใช้เคล็ดลับเนี้ย จากที่ไม่มีเงินในกระเป๋านะเพื่อนๆ แล้วเงินก็ไหลมาเทมาอย่างที่เราโปรแกรมจิตเลยค่ะ เช่น วันนี้เพื่อนๆอาจจะไม่มีเงินเลยในกระเป๋านะ หรือแม้กระทั่งในสมุดบัญชีก็แล้วแต่เพื่อนๆหยุดพูดคำว่าไม่มีนะ แต่ให้อธิษฐานจิตแบบนี้ค่ะ ขอบคุณเงิน หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท สามพัน บาท สี่พัน ห้าพัน เงินหมื่น เงินแสน เงินล้าน แบงค์ห้าร้อย แบงค์ห้าสิบ แบงค์ยี่สิบ เหรียญสิบ เหรียญห้าบาท เหรียญบาท ยี่สิบห้า สตางค์ จงหลั่งไหลมาหาฉันไม่มีสิ้นสุด ฉันมีพระคลัง เงินเต็มไปหมด เต็มกระเป๋า เต็มบัญชี ทุกบัญชี มีเงินไหลมาหาฉัน เช่น เพื่อนๆอยากได้วันละเท่าไหร่คะ ขอให้ฉันเนี่ยหาเงินได้วันละ หนึ่งหมื่น บาท เข้าวันละหมื่นห้า วันละแสน วันละล้าน เชื่อไหม เพื่อนๆจะได้แบบนั้นแน่นอนค่ะ เราจงตั้งเป้าในจิตใต้สำนึกของเราก่อนนะคะว่า เราปรารถนาที่อยากหาเงินให้ได้วันละหมื่นขึ้นไป หรือสองหมื่น สามหมื่น เงินแสน เงินล้าน เชื่อไหมคะ แล้วถ้าเราไม่หยุดลงมือทำหยุดแบ่งปันแบบเนี้ย เพื่อนๆวันหนึ่งเพื่อนๆจะได้เงินแบบนั้นจริงๆค่ะ เราก็มีความรู้ให้กับเพื่อนๆที่มาติดตามในช่อง YouTube นะ หรือทุกช่องทางนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดนิ้วโป้งให้ด้วยนะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย วันนี้สมองของเราเนี่ย เนี่ย เจ้ายักษ์จินนี่ของเราเนี่ยค่ะ เขาไม่รู้ว่าเราอยากได้อะไร เราจงเป็นคนเหมือนโทรสั่งพิซซ่าค่ะ ขอบคุณนะ เจ้ายักษ์จินนี่ของข้าพเจ้า ที่จะให้แบบทรัพย์สมบัติมาก มีเงินเหลือกินเหลือเก็บ เป็นล้านๆนะ ปีนี้ต้องมีเงินเก็บหลักล้านนะ ช่วยส่งหนทางมาให้หน่อย ฉันอยากได้เงินวันละพัน ฉันอยากได้เงินวันละสี่พัน ฉันอยากได้เดือนละแสน ฉันอยากได้เงินเดือนละล้าน ช่วยส่ง ไอเดียหาเงินมาให้หน่อยได้ไหม ว่าทำอะไรถึงจะได้เงิน และคุณจะได้เจอ ใครได้เจอคลิปนี้นี่แหละ ที่จะมีไอเดียให้ทุกคนในการหาเงินค่ะ ตัวนี้ทำอะไรคะ ตัวนี้เป็นเจ้าของแบรนด์ขายสบู่ ชื่อว่าสบู่ทับทิมหน้าใสนะคะ ก็ฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจ ด้วยความที่นิดเคยขายสินค้าออนไลน์มาหลายแบรนด์มากเลยค่ะ นิดก็เลยตัดสินใจที่อยากจะทำสบู่ล้างหน้าเป็นของตัวเองนะคะ เรา test มามากกว่าเจ็ดก้อนแล้วค่ะ แล้วมั่นใจเลยว่าสบู่ทับทิมของเราเนี่ยใช้ดีจริงๆค่ะเพื่อนๆ แค่คุณสั่งซื้อสบู่แค่คนละหนึ่งก้อนค่ะนะ ในราคารวมค่าส่งเรียบร้อยค่ะ สามร้อยสิบบาทนะคะ ราคาคอร์ส สามร้อยสิบบาทค่ะ ได้สบู่คนละหนึ่งก้อนไป test ดูนะคะ ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูคอลลาเจนใต้ผิว ช่วยผิวแข็งแรง ชุ่มชื้น ลดสิว ลดไขมันบนใบหน้าและร่างกายค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวแบบเรียบเนียนแน่นอนค่ะ ตอนนี้พี่ไม่ได้ใช้อยู่มาประมาณหลายวันแล้วสบู่หมดกำลังสั่งมาค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะ อยากทำด้วยกัน ซื้อซะว่าเสียค่าคอร์สครั้งเดียว กับการเปิดบิล ทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีชีวิตดีขึ้นค่ะ วันนี้เพื่อนๆเปิดบิลเท่าไหร่จึงจะได้กำไรเยอะที่สุดค่ะ เปิดบิลสามสิบก้อนร่วมกันเป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยกันได้เลยนะคะ ได้สบู่สามสิบก้อนนะ แต่ต้องนัดรับนะ ในหนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดวันนี้ที่จะแบ่งปันทุกวันทุกวันนะใช่ไหมคะ ถ้าใครเห็นอยากมาทำด้วยกันค่ะ เปิดบิลสามสิบก้อน สามพันกว่าบาท ได้กำไรค่ะนะ สี่พันกว่าบาทเลยนะคะ นี่เอาไว้ไหนวะ ไม่ได้เตรียมเลยเพื่อนๆ มีมีเปิดบิลขั้นต่ำกว่านั้นไหม เพื่อนๆแค่ซื้อสบู่ ก้อนเดียวใช้ดีเห็นผลเพื่อนๆอ่ะ ไปหาลูกค้าสามสิบคน แล้วเพื่อนๆจะได้เงินสี่พันกว่าบาท ง่ายไหม มีเลทสิบก้อนค่ะสิบก้อนลงทุนหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบได้กำไรพันสามกว่าบาทค่ะ เอาไหมคะ เงินตั้งพันสามกว่าบาท ซื้อแพมเพิร์สลูกก็ได้ ค่าอยู่ค่ากินมีเหลือเก็บอีกต่างหาก ถ้าขายดีขายปังเงินส่วนหนึ่งใครที่มาทำกันนี้นะ พี่มีสัจจะให้ทุกคนเอาเงินไปทำบุญ บำรุงพระพุทธศาสนา แบ่งบุญให้พี่นิดด้วย แบ่งบุญให้พระสังฆจายพระศรีวลีพระอุปคุตด้วย หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินด้วยนะ หรือให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตัวคุณเองด้วยนะ ใครที่มาทำกับเรานะ เรามีเจตนาดีค่ะ ที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บแล้วก็สร้างบุญสร้างกุศลไปด้วยกันค่ะ นะ ก็ทักมาที่ Facebook นะคะ นิตยากรโสภาเบอร์ใหม่นะคะ ศูนย์ เก้า หก หก ห้า แปด สี่ หก เจ็ด หก ค่ะ ใครที่อยากมีรายได้เยอะๆเข้าบ้าน ทักมาปรึกษานิดได้นะ ที่ Facebook ได้เลยนะคะ Facebook นิตยากรโสภาค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาติดตาม หรือมาเห็นคลิปนี้นะ ขอบคุณรักมากค่ะ อย่าแค่ส่องค่ะ ตัดสินใจมาใช้ด้วยกัน ใครที่มีปัญหาผิวหน้านะคะ อาจจะเป็นแบบมีสิวผิวหมองคล้ำ หน้ามันนะคะ ลองใช้ดูแล้วก็ริ้วรอยบนใบหน้าค่ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย